กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมหลังจากคราวที่แล้วเรา ได้นำเสนอเรื่องประธานาธิบดีที่จนจนที่สุดในโลกนะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่อง เอ่อประเทศที่ขี้โกงที่สุดในโลกนะครับทุย <laughs> พักเรื่องเวลาเอ้ยเวลาหัวกีฬาไว้ก่อนแล้วกันครับอ่า วันนี้ก็ช่วงสาระแทบไม่มีก็ จะพามา ทำความรู้จักกับพี่โจนะครับผมพี่โจแกได้ฉายาว่า เป็นนักล่าระดับฟรีแลนซ์นะครับผม เป็นหนุ่มชาวอังกฤษชื่อว่าพี่โจนะฮะ น่าสนใจยังไงครับน่าสนใจตรงที่ พี่โจแกเป็นขอทานครับ <laughs> แล้วทำไมแกถึงเป็นนักล่าฟรีแลนซ์ได้นะครับ พี่โจแกเป็นคนจรจัดนะครับผมแกไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีญาติ แกโดนแม่ไล่ออกจากบ้านนะครับเพราะว่าแม่จับว่าจับได้ว่าแกไปเล่นยานะครับผมก็โดนครอบครัวตัดหางปล่อยวัด <coughs> สุดท้ายมนุษย์ที่ไร้ที่พึ่งอย่างพี่โจนะครับ ปรับตัวได้ วิธีเอาตัวรอดของพี่โจก็คือ ซั่มเท่านั้นครับผม พี่โจอาศัยจีบสาวไปวันๆ คือจีบวันนี้จีบได้ก็เออเนาะกูมีที่นอนแล้ว เรียกว่าพี่โจนี่ มีที่หลับนอนอาศัยแต่ละวันนี่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แถมพี่โจแกยัง โฆษณาให้สัมภาษณ์ โวว่านะผมก็ไปหยอดคำหวานว่าผมรักคุณนะผมอยากแต่งงานกับคุณ <laughs> สาวๆก็ตกหลุมพรางนะครับแล้วก็พาพี่โจเข้าบ้าน ก็ว่าแล้วพี่โจแกก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละฮะ แถมยังโวว่า แต่ละวันนี่กินอาหารไม่ซ้ำเลยบางครั้งได้คนรวยได้เข้าบ้านใหญ่แม่งมีเลี้ยงซูชิเลี้ยง ล็อบสเตอร์ โอ้กินไวน์ดีๆโหพี่โจ สุดยอดจริงๆพี่โจยังกล่าวแบบเชิงสถิตินะครับว่านิวยอร์กเนี่ยมีคนอาศัยตั้งแปดล้านคนนะการที่จะซ้ำให้ได้ปีละสามร้อยหกสิบห้าเนี่ยถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ยากเลย <laughs> แหม่พี่โจแกปากดีเหลือเกินนะครับก็ไม่ใช่ว่าแกจะจีบติดหญิงทุกวันทุกวันนะครับ บางวันแกจีบหญิงไม่ติดนี่ก็ แกก็ไม่ทำอะไรครับแกก็ไปนั่งขอทานครับตามถนน <laughs> ชีวิตพี่โจแม่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะดีหรือจะเหี้ยดีเนี่ย ก็ พี่โจนะครับก็ถ้า จีบสาวไม่ติดก็ชอบไปหาของฟรีตามร้านค้าต่างๆนะครับ เช่นพวกขายขนมขายไส้กรอกขายที่อะไรที่เขาให้ชิมนะฮะแล้วก็ บางครั้ง ก็ไปนั่งขอทานจากคนเดินผ่านไปผ่านมา เงินส่วนใหญ่พี่โจก็เอาไปเสริมหล่อนะครับส่วนใหญ่ก็ ไปซื้อเยลไปซื้อครีมมาทาหน้าไม่ให้มันเหมือน คนจรจัดไม่ให้มันเหมือนคนขอทานนะครับ แล้วก็แกไปขอทานไปเรื่อยๆพอได้ตังมาแกก็ไปแต่งหน้าต่อวันต่อมาแกก็ไปจีบหญิงต่อจีบหญิงเสร็จแกก็ เนาะซ้ำต่อเย็ด ชีวิตพี่โจแม่งโคตรแนวเลย <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ พี่โจของเรานะครับหนุ่มจรจัดที่ว่า ได้ชื่อว่าเป็นนักล่า ระดับฟรีแลนซ์ <laughs> สุดยอดมากสุดยอดตรงไหนวะทุย <laughs> โอเคครับขอบคุณที่รับฟังรับชมมาถึงจุดๆนี้นะฮะ อ่าถ้าชอบก็สับตะไคร้ได้ ครับผมขอบคุณมากบ๊ายบายวิ